พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ธรรมชาติบ้านเฮาเด้กะเพิ่นขังเพิ่นไก่ตีเพิ่นไก่ตี มีแต่ตัวงามๆพี่น้องนะมีแต่ตัวงามเด้ว่ะ มีแต่ตัวงามไก่แหมโอ้ยอันซ้อนเด้พวกมีแต่ตัวงามเด้พี่น้องพวกเพิ่นขังไว้ อืมนั่นล่ะ ธรรมชาติบ้านเฮาเด้อพี่น้องมึงดูมึงคอกงัวดู บ้านนอกบ้านนามันเป็นจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง อืม บ้านนอกเฮามึงดูนี่คอกงัวพวกไก่เพิ่นก็บ่อึดบ่อยากคอกงัวเด้อจ้ะ อืมธรรมชาติบ้านเฮามาถ่ายอากาศถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งยามมื้อเช้า บ่อึดบ่อยากพุ่นต้นบักนาว อืม นี่คอกงัวเพิ่นเด้อจ้ะเพิ่นคอกงัวเพิ่น นี่ ต้นบักนาวเพิ่นก็งาม อืมมึงดูพุ่น ต้นบักนาวเพิ่นพอดกดกพี่น้องข้อยสิให้เบิ่ง อืม เบิ่งเด้อนี่ต้นบักนาวปีนั้นดกจนว่ากองเนียดเนียดเด้อพี่น้องว่ะมีแต่สวนบักนาวเพิ่นเด้เกษตรพอเพียงเพิ่นว่ะ บักนาวดกดกพี่น้องว่ะ มึงดูว่ะ ดกกากซากอยู่บักนาว อืม ที่ได้เสียมาว่ะมึงดูทางในให้ก็มีแต่บักนาว เอออันนี้ก็คอกงัวเพิ่นคือกันคือกันเพิ่นล้อมไว้ อืมนั่นล่ะ อืมเกษตรบ้านเฮา คอกงัวก็ธรรมชาติอืมสองคอกสามคอกเด้อจ้ะมึงดู อืม พุ่นล่ะ พุ่นล่ะตาเราขยันกระดกกระเดียพุ่น โอ้ย พุ่น มึงดู อืมพี่น้อง อืมนี่พี่น้อง พุ่นล่ะบักนาวต้นบักนาวแล้วตา ป้าดเจ้าคือเสียหญ้าแตาเช้าแท้ โอ้เก่งเก่งเก่ง มันอยู่กับบ้านเนาะ เอออยู่กับบ้านอยู่ทางนั้นเอาพุ่นล่ะต้นบักนาวเพิ่นป้าด เออแม่นอยู่ เฮ็ดเอาโลด แข็งแรงต้นนี่เฮ็ดแต่ยามมาเช้าแต่เช้า อืม นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นฟืนเพิ่นบ่อึดบ่อยากพุ่น เพิ่นนั่นฟืนไว้อืมมึงดูพี่น้อง ตาเราขยันคือหยังมึงดูเราปลูกข้าวถั่วดินเด้น่ะพุ่นล่ะทั้งถั่วดินทั้งข้าวโพดบ่งามงาม เราขยันอีหลีตาเนี่ย อืม พุ่นล่ะถั่วดินเรา พุ่นล่ะเรากำลังเสียหญ้างอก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 อยู่ ถั่วดินเรางามอีหลีเด้มึงดูปีบางหันได้บ่หน่อย พุ่นล่ะขยันคัก อันนี้ ไถมือเด้อจ้ะไถมือเนี่ยเพิ่นเราไถเอามึงดู ไถซิ่งโอ้พุ่นล่ะมันตอนส่วนมึงดูป้าถั่วดินเรา อืมมึงดู บ้านนอกเฮาอยู่ขอขยให้ขยันอยู่ได้พี่น้อง อืมขอให้ขยันอยู่ได้ อืมพวก มึงดู ตอนซ่อนมึงดูเออพี่น้อง พี่น้องมึงธรรมชาติบ้านเฮาพุ่นล่ะ สาเราพุ่นล่ะสาเรา พุ่นล่ะ เราล้อมสาไว้พอน้ำพี่น้องเอ้ยฝนตกก็มีน้ำนองน้ำนั่น พุ่นล่ะมึงดูมึงน้ำดูพี่น้อง มึงดูพุ่น อืมมึงน้ำดู โอ้น้ำจากธรรมชาติ พุ่นล่ะพุ่นล่ะ ตอนซ่อนพี่น้องเอ้ยมีทุกอย่าง มีทุกอย่างทุกแนวพวกสามาสาน้ำเรา อืมธรรมชาติเด้อพี่น้องมึงดูพวกป่าเราหลายหลายพี่น้องพวกเราปลูกทุกอย่างแหมพวกตะไคร้ก็มี อืม นี่พี่น้องเอ้ยมึงดู อืมน้ำ พูดล่ะ อันนี้เราล้อมพวกมึงดูพี่น้อง เจ้าเบิ่งมึงดูอยู่ อุดมสมบูรณ์อยู่ดีมีสุขมึงดู พี่น้องเอ้ย มึงให้มาเบิ่งธรรมชาติของพ่อตา เนี่ยมึงดูขอกไก่เรา อืมร่มรื่นเด้อพี่น้องเอ้ยมึงดู ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพวกป่าไผ่ก็บ่อึดบ่อยาก มีสระน้ำพร้อม เย็น อีหลีมึงเนี่ย ตอนซ่อนนะพี่น้องมึงดูมึงดู พี่น้องมึงดูมันอุดมสมบูรณ์อีหลีเด้ อืม พวกเกษตรพอเพียงเราป่าเราก็บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะหน่อไม้หน่อมีเราก็บ่อึดบ่อยาก จั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเอ้ยถ่ายให้ชมบรรยากาศบ้านนอกเฮาเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขสำบายสุขคนสุขคนเด้อสวัสดีจ้า